อันนี้ไม่มีผักกินเว้ย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ อันนี้กินบะหมี่กัน บะหมี่อะไรอ่ะมึง บะหมี่หมูแดงแต่ไม่ใช่ต้มยำนะเว้ย กูไม่เคยกินร้านนี้กูจะลองดูสิ จะอร่อยไหม โอ้โห เอามันต้องคลุกอย่างนี้ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยังไงอ่ะเนี่ยโอ้ my god มึงต้องคลุกยังไงวะเนี่ยกินยังไงอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god นี่ปะ เอออย่างนี้ใช่ไหม อืม กล่องนี้เราเก็บไว้ได้นะ อืม เส้นน่ากินนะกูเห็นเส้นน่ากินกูเลยอยากลอง ของเก็บไว้ก่อน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับกินข้าวกัน นี่ให้น้อยมากเลยน้ำจิ้มเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่น้ำจิ้มดิเออเขาเรียกอะไรวะเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะทุกคน เขาเรียกอะไรวะ กูเรียกไม่ถูกแล้วจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนกินข้าวกัน เวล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 น่ากินอยู่เด้อมึง แซ่บๆเด้อ หกสิบบาทจ้ะร้านเนี้ย ร้านประจำเราอยู่นะเราก็ซื้อเขาบ่อย ประจำบ่อย อุ้ย เวรก็ไม่ได้กิน ก็ <gasps> ไม่ได้กินอะไรลัดถุงอะไรเนี่ยให้ขาดเป็นสองสามท่อน เนี่ยอันนี้อันนี้น้ำซุป อืม โอ้ย เวล กินแม่งไปเลย จบจบ น้ำซุป อันนี้ก็น้ำสด อันนี้ก็บะหมี่อุ้ยน่ากินน่ะทำเป็นเล่นไปมึงน่ากิน กินข้าวกันก่อนนะทุกคน บุยบุยอุ้ย โอ้น่ากินปะอู้ อู้น่ากินมา ทำเป็นเล่นไปน่ากิน น่ากินนะเนี่ย ที่เราไม่เคยซื้อร้านนี้เลยนะเว้ย อร่อยแน่ๆเลยเหรอวะ หกสิบบาทนะ ไม่น้อยเลยอ่ะ โอ้ให้เยอะด้วย นี่บะหมี่บะหมี่บะหมี่โอ้น่ากินน่ะทำเป็นเล่นไปไว้ จะชิมนะ อือหือ อร่อย